โบสถ์เรียกเต็มคำว่าอุโบสถ หรือโรงอุโบสถ ถ้าเป็นพระอารามหลวงเรียกว่าพระอุโบสถ บางถิ่นเรียกว่าสีมาหรือสิม
โบสถ์เป็นเขตแดนที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้แก่สงฆ์เป็นพิเศษ เรียกว่าวิสุงคามสีมา
ก่อนที่จะเป็นโบสถ์ที่ถูกต้องตามพระวินัย จะต้องมีสังฆกรรมที่เรียกว่าผูกสีมาหรือผูกพัทธสีมามาก่อน อุโบสถเป็นอาคารที่สำคัญภายในวัด เนื่องจากเป็นสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม ซึ่งแต่เดิมใช้เพียงพื้นที่โล่งๆที่กำหนดขอบเขตโดยการกำหนดตำแหน่งสีมาเท่านั้น ต่อมามีผู้บวชมากขึ้น อุโบสถมักจะประดิษฐานพระประธานที่เป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญ อุโบสถจึงถูกสร้างขึ้นเป็นอาคารถาวรขึ้น พระพุทธศาสนาจะปักหลักมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง เป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดา นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่พุทธศาสนิกชน ผู้ที่มีส่วนในการสร้างถาวรวัตถุเหล่านี้ แม้จะเป็นเพียงกำลังกายกำลังทรัพย์เพียงเล็กน้อย อานิสงส์อันไพศาลก็ย่อมบังเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น โบสถ์มีความสำคัญคือ เป็นที่ทำสังฆกรรมหรือพิธีของสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปต้องชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์ก่อนเข้าโบสถ์ โบสถ์ใช้เป็นสำหรับบวชพระ ในพระวินัยกำหนดว่าพระต้องบวชในโบสถ์ โบสถ์จึงมีความสำคัญมากต่อพระพุทธศาสนา จึงนับเป็นบุญใหญ่สำหรับผู้ที่ร่วมสร้างโบสถ์ การสร้างโบสถ์ต้องอาศัยกำลังทรัพย์กำลังคนร่วมกันจำนวนมาก โดยเฉพาะสภาวะของสินค้าวัสดุต่างๆมีราคาสูงขึ้น การสร้างโบสถ์เพื่อการทำสังฆกรรมสำคัญสำคัญหลายอย่าง ผู้ร่วมสร้างได้ความปลื้มปิติสุขอย่างสูง เกียรติคุณของผู้ถวายย่อมฟุ้งกระจรไกล แม้จะสิ้นอายุขัยลงไปแล้ว ก็ยังจารึกไว้ให้ลูกหลานได้รับพรกุศลอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าในชาตินี้หรือภายภาคหน้าก็ตาม จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการสร้างโบสถ์ยกช่อฟ้าหรือฝังลูกนิมิตก็ตาม จะมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาจากหลายๆสถานที่ ไม่ว่าใกล้หรือไกล ก็ต้องมาร่วมกุศลในครั้งใหญ่นั้นด้วย